ครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะมาพาทำนะครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับ ในรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม อุปกรณ์ก็มีนะครับนี่ครับ ที่ชาร์จ โทรศัพท์ในรถยนต์นะครับ ซื้อมาก็อันละห้าสิบบาทนะครับ ที่ตลาดนัดมันก็ใช้ได้นะครับ ลองชาร์จในรถยนต์แล้วครับ ใช้ได้ครับผม เราก็มาต่อนะครับนี่สายกาวนะครับ สายดินนะครับ สายขั้วลบ สายขั้วบวกนะครับ ต่อกับตรงนี้เลยนะครับ ขั้วลบก็เชื่อมติดกันนี่เลยนะครับ ขั้วบวกก็เชื่อมติดนี่เลยนะครับผม ขั้วบวกนะครับ ผ่านสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็ซื้อมาตัวละสิบบาทนะครับ เป็นสวิตช์ของไอ้ไอ้นี่นะครับผมเนี่ย เป็นสวิตช์ของไฟบ้านนะครับ ก็ซื้อออกมานะครับ ไว้ ปิดเปิดนะครับ ตอนไม่ชาร์จหรือตอนชาร์จนะครับ นี่ฮะโทรศัพท์เดี๋ยวจะชาร์จให้ดูนะครับ แล้วก็ทำการพันนะครับ เราก็มาพันเทปพันสายไฟนะครับ ก็พันเก็บความ ให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ พันเข้าไปครับ ให้ดูเรียบร้อยไว้นะครับ พันเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวอันนี้เราก็ไปต่อกับขั้วแบตเตอรี่นะครับ ของมอเตอร์ไซค์ขั้วบวก เอ้ยขั้วลบนะครับ อันนี้เราไปต่อขั้วบวกนะครับ แล้วเรามาลองชาร์จ โทรศัพท์ดูนะครับว่ามันจะโอเคแล้วครับ โอเคครับผม ไปต่อกันเลยครับ ครับผม เราก็มาต่อกันเลยนะครับ อันนี้สีดำนะครับ ขั้วลบครับ เห็นไหมครับขั้วลบ เราก็เสียบไปเลยนะครับขั้วลบมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ขั้วบวกนะครับ ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ปิดสวิตช์ก่อน นี่ใส่ขั้วบวกเข้าไป ขั้วบวกนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อืม โอเคครับ ครับผม นี่ครับ การต่อก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่นะครับ ไฟเข้านะครับ เปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์ไฟก็จะดับนะครับ เราก็เก็บไว้ในนี้นะครับ ไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ ออกทริปตกปลานะครับ ยามที่ power bank หมดไฟนะครับ หรือท่านใดที่ไม่มี power bank นะครับ power bank ไม่มีหรือ power bank หมดไฟนะครับ แล้วก็ใช้นี้ฮะชาร์จ หรือจะถอดไปใช้กับแบตอะไรก็ได้ครับ สิบสอง โวลต์นะครับผม จะได้ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ รถสิบล้อก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันรับ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาเรามาเทสกันดูนะครับ ชาร์จโทรศัพท์กัน เสียบกันเลยครับ นี่นะครับ เข้าแล้วนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ถ้าปิด ถ้าปิดมันก็จะ เห็นไหมครับ ถ้าปิดก็จะไม่เข้านะครับ เปิดก็จะชาร์จนะครับ โอเคครับผม เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ ยามที่แบตเตอรี่หมด หรือว่า power bank หมดไฟนะครับ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือรถยนต์นะครับ หรือแบตเตอรี่อะไรก็ได้นะครับ ที่เรามี สิบสอง โวลต์นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณนะนะทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามนะครับ รับชมรับฟังนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ